เอาแล้วแม่ซื้อแล้ว
อืม
ครับจัดไปแล้วเนาะแม่เนาะ
ซื้อได้ลอตเตอรี่ได้สองใบ
ซื้อไว้ตัวใด
ครับ
ซื้อไว้ตัวใดค่ะ
ซื้ออันน้ำภูเขาอันจ่ายเต็ม
ตัวใด
เบิด
ครับ
แม่
แปดร้อยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหมดไปร้อยแล้ว
สองร้อยคูณสองร้อย
โอ
ครับ
ก็เบิดแปดร้อย
้
โอ้กำเงินแสนนี่ตัวนี้
ค่ะ
บ่ได้
สอง
ไม่ได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เขา
แม่ไปใส่
ฟันดีเห็นบอก
จะได้ก่อน
แม่สิอันลงหัวของเจ้าของนี่
ครับอืม
มา
แม่สิซื้อน้ำ
โอ
สิจัดหนักๆเลยแม่น้บ่ตัวนี้
บ่เกินห้าร้อยคูณห้าร้อยรอบ
โอ้ตัวใดตัวใดหาร้อยคุณหาร้อย
ว่าพันคูณพัน
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เป็นจังไดแล้วฝันแม่นให้แม่สมาแม่นเป๊ะคักแท้ฮะ
เจ้าได้ยินว่าข้อยแม่ว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้ยก็ได้ยินแล้วเนาะ
ได้ยินแล้ว ว่าเอาเลขมาเสี่ยงไว้ฝันดีได้กินได้เนื้ออิหยังไงนะ
อืม
ผู้ใดสิบ่ได้ยินเนาะ
โอ้ย มีผู้ถือน้ำแม่ผู้บุญเนาะ
ก็จังว่า
ต้องว่ามันเอาเฮาผัด
บ่แม่นเฮาลงคลิปลาซ่า
มันสาดไหม FC เพิ่นกะ
บ่แม่นอันมื้อวันที่สิบห้านะ เพราะว่าบางคนก็บ่เห็นคนเบิ่งน้อยหน่อย
คนเมืองบ่หลายพร้อมแม่ก็บ่รู้งว
ๆแม่นแต่แรกๆใครอยู่
งวดนี้
แต่ว่าเข้าเจ้าก็พิมพ์มาอยู่งวดหน้าขอใหม่นะไม่ได้ดูซะ
บ้านบ่
เพิ่งเห็น
เจอเมลี่
แม่ก็เลยว่าอั่นเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามันคือสิออกรู้แท้แม่ก็บ่มักคือกันเด้
บ่มาคักเว้าให้ฟังเนาะแม่เนาะ
ครับ
บ่มักผันซื้อไว้อยู่เด้
ครับ
ค่ะ
อืม
คันได้
ใครคันได้
จังหวัดอะแม่ได้มานี่
สอง
สองงวดติดเลยเนาะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์กับเจ็ดเก้า
เก้าศูนย์กับกับเจ็ดเก้านี่ล่ะต่อกันสองงวด
ตอนนั้นไปหาแม่ไหนให้จังว่าแม่ไหนบอกตัวใดนะเก้าศูนย์บอกมัน
แม่ไหนเพิ่นก็ได้น้ำแม่นี่ล่ะ
อ๋อครับครับ
วันนี้เพิ่นถือบ่
ถือน้ำแม่หาสิบบาท
นั่นว่าอยู่แม่ไหน
เจ็ดเก้า
ผมเดาบ่ผิดไม่รีบต้องไปหาแม่ไหน
คันคันแม่ลี่ถือ เอาแม่ไปหาเพิ่นอีกกันบ่
ว่าท่านไปยักเถียโอ้ไปอยู่ตั้งแต่ดุนดุนๆ
ไปก่อนมื้อนั้นเพิ่นว่าแม่ค่ะ
อืมไปก่อน
โอ้จ้ะ
นั่นแหละ
อืมพี่น้อง
แม่ไหน แม่ไหนเพิ่นเพิ่นโทรมาอยู่บางหันบาบ่าย
จะถูกบ่ว่าติ
สาม
จ้ะ
บ่ายสามจะมาเอาเงินเด้อว่าสั่นแม่บ่ได้ไปส่งเด้แม่ป้าบ่ได้ไปส่งเด้แม่ป้าเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าเอาเรื่องโพยเรื่องหยังเดี๋ยวไว้หลังไม้กันจ้ะ
ค่ะ
ก็คือเว้าสู่ FC ฟังเนาะที่เฮามามื้อนี้ก็คือถ้าผู้ใดได้เบิ่งนะคะ ที่แอดลงในคลิปของแมรี่ แต่ว่ามื้อนั้นคนอาจจะเบิ่งบ่หลาย
ค่ะ
ผู้ใดได้เบิ่งแน่ก็คอมเมนต์มาแน่ ว่าถืกบ่ได้เบิ่งบ่เพราะว่าแม่นั่นบอกว่าความฝันของแม่เนี่ยเจ็ดเก้าตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีคนโทรมาถามแมรี่หลายๆมื้อนั้นแต่แอดบ่ได้ไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าแอดได้ลงคลิปอยู่ เจ๊ตังได้ลงคลิปอยู่ก่อนหน้านี้อีแม่เคยฝันเห็นบ่ตอนนั้นใส่แหวนแม่นบ่ศูนย์หาหาศูนย์ในงวดนั้น
แม่นแม่น เขามาแล้วเด้งวดนี้
จ้ะ
งวดใดก็
แม่นมันเริ่มเข้าแล้วบ่แม่วันนี้
เริ่มเข้าหลวงพ่อเพิ่นบ้าน
ค่ะ
อันโศกใหญ่สิเข้ามาอันเริ่ม
ค่ะ
เดือนเมษา
ค่ะ
ตลอดเลยว่าสั่น
อ๋อโชคใหญ่สิเขามาเดือนหลังจากเดือนเมษามาเลยบ่
นับแต่เดือนเมษาไป
ค่ะ
มีตลอดว่าสั่นโอดสวาสาธุปู
อืม อืม
ถูกเขามาแล้วให้ได้บิดหนี้บิดสินแน่
จ้าแม่ โอ้ยให้โปรดให้พายในเอา FC เขามาบ่เห็นว่าสั่นสวัสดีค่ะ น้องตังรอค่ะว่าสั่นแสดงว่าผมบ่ได้เบิ่ง
ค่ะ
ก็เสียดายแทนอยู่ แต่ว่าก็วันนี้เอาใหม่เนาะ
งวดใหม่
นะคะวันนี้เอาใหม่นะคะท่านผู้ชม
สิเสียงอยู่ดอกปูเพิ่นให้แล้วมื้อเช้า
หึ
ใส่บาตรให้เพิ่น
ให้ตัวใดล่ะวันนี้
นี่เพิ่นให้มื้อเช้าแม่สิเสียงมึงมื้อแรก
โอ้สอง
งามบ่
สองห้า
เด็กอัน หาสองเก้าหาสองมันว่าเด็กเฮา
เจ้าแม่
มันสิออกน้ำก้นบ่กับบ่จักเพิ่นสิมาอีกบ่
แม่น คือ คืออยู่เด้
เพิ่นสิออกมาอีกบ่
เพิ่นก็สิบ่อยากมาอยู่บ่เนาะ
เลขโทษเพิ่นมีบ่ขนาดเลขอาจารย์ผู้นี้
มีมี
เพิ่
มี
ครับ
นสิบ่หันแก่เด้เนาะ
อยู่แม่
ครับสี่สิบเจ็ดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวจังเอาให้แม่ลี่ก็ได้เบอร์โทรเพิ่นเธอเพิ่นมาเพิ่นอยากได้มาทัก
สี่สิบเจ็ด ปีครับ
สี่สิบเจ็ดปี
จ้ะ
ครับผมเห็นว่าคนถามกันก็บายเพิ่นมีอยู่นะ
แม่น
เจ้าอายุเท่าไหร่สี่สิบเจ็ดครูว่าวะ
อืม
อืม
เอาแม่เพิ่นให้มาตัวใดก็ครับ
นั่นเด้ เพิ่นให้มือเศร้าสิสิเสียงมือแรงเด้
ให้
อันนี้เลขอัน
อืมเด็กหลวง
บ่แม่น
พ่อ
หลวงพ่อ
ครับ
คันแม่เสียงเขาคือถือ
รอยพระพุทธบาทเลขพระอาจารย์
อืมนั่นน่ะหลวงพ่อรอยพระพุทธบาท
เลขพระอาจารย์พระพุทธบาท
ห้อยพระบาท
จ้ะอ่ะพี่น้องกะอ่า FC ว่าอะไรนะบ่เห็นเบิ่งอยู่บ่เห็นเอาคือสิบ่เห็นพี่น้องเมื่อนั้นแม่ลี่เพิ่นเว้าชัดแต่เด้แต่ว่า
เสียงเบิ่งมือแรงคันฝันคือออก
ครับ ครับ
คันว่าฝันกับว่าต้องซื้อ
ครับอืมถึงว่าคุณแม่
มันบ่ออก
คุณแม่รีเป็นฝันแม่นไง
อืมฝันแม่นอยู่เด้
ครับ ตรงเป๊ะตรงเป๊ะหลายงวดเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าคันเลขมันเข้านี่พี่น้องจับเอ่ออย่าฟ้าวหนี้ไปไสเด้อให้รอติดตาม ถ้าแม่นว่าจังใดอันถ้าแม่ลี่เราฟันดีเราสิโทรหาแอดมินแล้วดอกสิได้มาหาเพิ่นอยู่
แม่นโทษอีดีเด้เมื่อคืนแม่ก็โทษอยู่
จ้ะ
โทษสองเทีย
บ่
ติดอยู่แต่ว่าบ่รับสาย
เมื่อคืนบ่โทรไปหาหนูอยู่
เมื่อคืน ยากคือเนาะ
ตอนใด
อยู่น้ำ
ตอนทุ่มสองทุ่มเนี่ย
โอ้หนูอยู่หน้าหนูไปต่อป้าป่าอยู่หน้าหอดสี่ถุงหัวจังไดมา
แมนแมนสองทุ่มนี่แหละแม่โทรไปว่าถือเบรกบ่ว่าสิถาม
จ้ะ จ้ะแม่ โอ้จ้ะโอ้ยหนูนั่น
เด็กเด็กเพิ่นนี่แม่สินํอยู่เด้ เด็กไอ้จันมันนี่ไอ้
โอ้ไอ้บุญมีพี่ลันตม
ครับ
ไอ้บุญนี่
เก้าสอง
เก้าหาสอง
เก้าหาสองเก้าสองหาเนาะ
เอาไปเสี่ยงมือเนาะแม่
แม่บ่ได้เสียงแล้วมันก็จะจ่อเนาะ
ครับ
อืมแม่นอยู่มันน่ะมันจอดมันเสียงบ่ได้
แม่ก็ซื้อสองหาหาสองซื้อเก้าสองหาเอาเก้าหาสอง
ค่ะ ค่ะ
สองร้อยคูณสองร้อยผมแม่ว่าสิเอาเงินแสน
ค่ะ
ครับ
สั่งวัดกับเพิ่น
เนาะเพิ่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำเพิ่น
เฮ็ดเลยแม่ขอว่าถือ
เสื้อได้มารีเราเป็นคนใจพี่น้อง
อืม
ไม่พูดเฉยๆแต่ทำจริงนะคะโอ้ผู้ใด
มีหน่อยทำหน่อย มีหลายทำหลาย
เอาเอาสี่เด้อพี่น้องค่ะ ก็คือกันพลาดนะคะ ก็คือผู้ใดอยากได้ตัวเลขแนวทางของเอ่อแมรี่กะเอาเบอร์โทรแม่ลงน้ำมาเนี่ยเทื่อนบางคนว่าบ่เห็นเนี่ยเอาเบอร์โทรเราลงให้เราเนี่ย
อืม
แม่เบอร์เบอร์ยังแม่
ให้ F ให้แอดมิน ให้ FC โทรหาเราเลย
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
เธอโทรเบอร์นี่ล่ะติดปั๊บรถ
ครับ แม่ลีนะครับ
คนสิโทรมาถามอยู่หรอก
อันนี้สำหรับสำหรับ FC นะคะ ใครที่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวแอดเอาเบอร์โทรให้นะ ท่านผู้ชมก็เอ่อลองโทรถามคุณแม่ดูนะคะ
ค่ะ
แล้วใครโชคดีมีโชคลาภก็ติดต่อกับคุณแม่โดยตรงเลยเนาะแม่เนาะนะคะ
โทรถามเลยบ่แพงดอก ค่ะค่ะ
อันนี้ที่เป็นเบอร์โทรของคุณแม่ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะว่าเออมันจะมีโค้งสุดท้ายอหย่างแน่นะคะศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งสองสองสามหนึ่งห้านะคะ เป็นเบอร์โทรของแม่ลี ส่วนตัวเลขนี้ได้มากเป็นตัวเลขของรอยพระพุทธบาท ซึ่งแม่จะเอาตัวนี้ไปเสี่ยงแมันบ่
ค่ะ
เสี่ยงเมื่อใดแม่
เสียงมือแรง
อ๋อ
แสดงว่าแม่ไปทำบุญมาเศร้า
ค่ะ
อืม
อ๋อแม่ไปทำบุญมาแล้วนะคะ ได้ตัวเลขมาแล้ว
ไปทำบุญ
บัดที่นี่ลูกลูกชายสิมาแตาสาข้ามสิ
ครับ
คนสิมาป่งพระบาทแม่สิไป
โอเคหนูกับสิ
อืมครับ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 
นั่นคือกัน
ไปรับลูก ลูกสิมาสาข้าม
จ้าแม่ อ่ะให้เพื่อนโซ่มันเสียเวลา
ครับครับ อ่ะให้แม่
โอ้
แม่โชว์นิดนึง
ถือ เป็นโลกเป็นเหล็กของแม่
เด็กบ่หลายตัวดอกโอ้เด็กงามคือหยังนี่เนาะเด็ก
ครับ
จ้าแม่
หาสองสองหา
อันนี้เอาไปต่องวดก่อนเนาะแม่เนาะ
มาออกงวดหนาว่าแม่
ออกหัวหน้าแน่นอน
เด็กไอ้บุญมีเฮาได้อันนี้
อืมเด็กไอ้บุญมีเนี่ยสิเด็กออก
ครับ อ่ะเสียงไว้ขอให้ฝันแบบเก่าเด้อแม่เด้อ
ค่ะค่ะ
ฝันให้ได้สิ่งของบ่แม่ แม่อธิษฐานในกรอบความฝัน
อธิษฐานบ้านคันสีออกก็ได้ได้ฝันดีได้สิ่งได้ของขันว่าออกอย่าให้ฝันให้เงียบ
อืมครับ ครับ
อืม
ได้ฝันตัวบัด
ครับ
อันนี้ก็สิคือกันนี่แหละ
ค่ะ
ก็เสียอธิษฐานคือเก่าครับครับ
ค่ะ
อ่าโอเคจะได้ไหมคะขอบคุณหลายๆ
อ่ะขอขอขอบคุณคุณแม่
ได้ได้
ค่ะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สาธุบัดนี้ได้
ครับ ให้โชคให้หมานเนาะ
ได้ก็ได้ตัวนี้ละ
ครับ
มือแรกก็รู้จัก
ครับ
เมื่อคืนแม่นอนบ่หลับ
เนี่ยเป็นอีหยังละวัน
หึ
นอนบ่หลับเป็นจังซี่
มันเป็นหยัง
อันภูมิอยู่เฮือนนี่คันถือเลขนั่นคันสิถือเลขหลายนั่นนอนบ่หลับเด้
โอ้ติ
ครับ อืม
สองงวดแล้วแม่นอนบ่หลับบังเอิญ
หมายความว่า
งวดนี้แม่ก็สิขออีก ขอเพิ่นอีก ให้ได้ได้หลาย
ครับ
แม่เออแม่ก็เสียกล้วย
หลวงพ่อรอยพระพุทธบาทเพิ่นให้แนวทางไม่รีมาเมื่อเสาร์นะครับสองห้านะครับอ่ะพิจารณาไว้นะครับ ผู้ใดชื่นชอบก็หยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ
เสร็จ แม่เอา
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม